สวัสดีค่ะ พบกับช่องเต็งตองชาแนล ฝากช่องด้วยนะคะ เต็งตองชาแนลค่ะ แล้วก็อีกช่องนะจ๊ะ เกสรบายบาย ร้อยชมรา มีสามช่องค่ะ ฝากกด ติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ นี่มาเสนอ มาไว้นำเสนอโอ้ยมันไปอีกสองมันมันอีกเลยเนาะ อ่า เป็นงานฝีมือ เฮ็ดริบบิ้นจ้ะ ทำริบบิ้น คุย พูดคุย สม อ่า ที่เก่า ติดกันจ้ะ ค่ะ ได้หนึ่งดอกแล้ว ได้หนึ่งดอกแล้วเฮ็ดริบบิ้นจ้า อุปกรณ์นี่จ้ะ พิมพ์ เดี๋ยวปฏิถามให้อีกว่า คือบ่บอกวิธีเฮ็ด เฮ็ดได้แค่นี้ค่ะ เฮ็ดแค่รูปดาวซื้อ อ่า เดี๋ยวเพิ่นก็จะไปอ่า ประกอบใส่สายใส่สายคนออกใหม่อีกต่างหากเฮาเฮ็ดแค่นี้อย่างเดียวจ้ะเฮ็ดแค่ พ่วงไอ้ ดอกแฉกก็อย่างเดียวจ้ะบ่ได้ห้อยบ่ได้หยังจ้ะ นี่หน้าที่ทำก็แค่นี้จ้ะ ทอง มาทักทายหน่อยเลยลูก ตัวป่วน ตัวป่วนประจำบ้านของเรา กลางคืนมาไม่รู้แอบไปนอนที่ไหนมา ไปล่ะคุณ กลางคืนจะไปแอบนอนใส่ยังวะ หากับพ่อเมื่อคืนนี่ บ่ยังดอกห่วงย่านเพิ่นเดินเพิ่นนอนต่ำๆเหมือนนะ ย่านนอนต่ำแล้วมันบ่เห็น ย่านแมวมาเห็น ก็เลยห่วงก็เลยตามหา แต่มื้อนี้ตื่นเช้ามาแหกปากมาแต่เช้าเลย ก็สิหิวคัก จักไปไสมา น้าทอง ไปเที่ยวไหนมา หืมสวัสดีครับหน่อยเร็วมาสวัสดีครับหน่อย มาสวัสดีครับหน่อยเร็ว สวัสดีครับก่อนเร็วๆทอง สวัสดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้ปล่อยให้บินไปอะไรไม่ค่อยไม่พูดไม่อะไรเลยนะไม่ร้องอะไรเลยนะ นอกจากเวลาหิวอย่างเดียว เป็นลูกนกเนาะเลี้ยงเขาเริ่มบินได้ได้ได้คือว่าเก่งอะล่ะแต่ว่าเวลานอนบ่ทันจะคว่ำ นอนอยู่ในซุ้มไก่เริ่มต่ำๆ เลยต้องหุ่นอาหารเธอบักฮุง บักฮุงเป็นหน่วยเลยคือคืออยากคือมาเลยหมองนี้เลยข้าวโพด เตรียมไว้แล้วข้าวโพด อาหารเพิ่นพุ่น อยากอาบน้ำหมองได้เข้าไป บางทีก็ไปกินข้าวนำกับไก่นี่โคกไก่ เอาคอกไก่นะ มีไก่มันบอกไปกินอาหารน้ำไก่อีกไปร่วมกัน ก็ใครอยู่ไกลบ่เฮ็ดหยัง แต่ว่านางนี่ล่ะนางนี่ล่ะไปเฮ็ดเขา ไปจิกเขาบัดไปอยู่กับไก่แม่ลูกอ่อนแม่ลูกอ่อนเขาบ่ให้อยู่นำทีละบาดนี่ แม่ลูกอ่อนเขาไล่ตีขาเปอยู่มื้อหนึ่ง แม่ลูกอ่อนเขาตีเอา เปอยู่มื้อไอ้เปอยู่มื้อหนึ่ง ขาเริ่มดีขึ้นแล้ว เขามีลูกน้อยเนาะเขาบ่ให้เขาไก่ที่ยันไอ้ลูกเขา ความดื้อของมันเลย มันก็เล่นน่ะเนาะมันก็เล่นกับสาเด็กน้อยแล้วเนาะ แต่กลางเว้นไอ้กลางคืนน่ะห่วงแต่ยามมึงนอนหาเอาซุคืน ว่าไปนอนอยู่หม้องไหนนอนต่ำบ่ หาบ่พอ แต่ยามมื้อเช้าก็ มาคือเก่าวนกินนี่ล่ะ วนอยู่นี่กินอยู่นี่บ่ไปไส นี่ล่ะพอเราเฮ็ดงานอยู่มันก็นั่งวนอยู่นี่ล่ะ บัดยามมื้อแลงได้บัดหาที่นอนนอนหม้องใดหาบ่มันพออยู่นั่น นะจ๊ะนั่งเฮ็ดงานไปนำแล้วก็ มันก็มันย่านแต่แมวอย่างเดียว มื้อนั้นก็ย่างหาแมว แมวเขาจ้องอยู่มันย่องไปหาแมวแมวคองโอ้ยภาษาลูกนก หมาข้างบ้านมันก็ไปกวนเขาไปบินแล้วไปฮ้องใส่เขา เขาเคยไล่มัน มันจำได้มันไปบินบินไปแล้วไปฮ้องใส่เขา มันคือจะจมเหรอวะ มึงนี่ละไล่กูสิว่าแล้วเนาะ คลิปนี้แค่นี้ก็ได้จ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเต็งน้องด้วยค่ะ